โอ้แตกพักๆโอ้ยน้อง อ่อนซ่อนครับ ป่าเลยครับป่าขาวๆน่ะป่าเลยน่ะเลย นกเอาผู้เดียวแขนๆครับ <laughs> ครับแตกพักๆเลยครับโอ้ครับปลา โอ้แต่อ่อนซ่อนให้ครับ ปลาตัวใหญ่ก็หมดก่อนนะครับตัวใหญ่ปลา สวัสดีครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสะดุ้ง ยกสะดุ้งในงานหน้านะครับน้ำแกงน้ำหลากครับเนี่ย
รถอ้อนกุญแจอยู่น้ำข่อย
หลังจากที่น้ำบกลงหลายเมืองครับ ไปรุ่นกันครับว่าจะเป็นยังไงมันได้ดีแล้วครับเนาะ
โอ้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  ออกบ่ล่ะ
เห็นบ่ครับเห็นบ่
เต็งกันมันตาย
ได้ดีแล้วครับนะ เนี่ยครับแตกพักๆอยู่ครับ
ปลาตัวนี้ก็ทั้งนั้นเด้
อืม ปลาตัวใหญ่ครับนั่น
อืมอ้วนพ่อ
นะ เมื่อกี้แล่ไปทางกุดขา
ได้บ่
พอมีคนมา
พี่
<laughs> ไอ้บรรทงบางทีไอ้บรรทงก็สิมาแหละมื้อนี้บ่เห็น
อันมันทงอยู่นี่นี่บ่
เฮ้
ที่ปะ
บ่มีบ่มี แม่นเขาเจ้าว่าช่วงนี้บ่ถืกปากเขาเจ้าบ่มาบ่ น้ำลงแล้ว
แต่ได้บ่มาเนาะ
ครับ ช่วงน้ำขึ้นเขาเจ้ามาซุมื้ออยู่แล้ว
ไม่ได้ลุยออกไปเรื่องต่อ
อืม
มันลุยตัวนี้ได้
อืม
มันนี่สมมติว่าเห็นหมองปลาเนาะ
ครับโอ้แตกพักๆเลยครับแตกพักๆเลย ไก่ลง
น้องน่าจะลุย
อันนี้ยังอยู่ผู้เดียวครับก็เจ้าหนีเมียมันแล้ว
เป็นยังไงบ่ถูก
<laughs> ตอนตอนนั้นว่าท่านถือบ่ตอนเพิ่นอยู่
แม่น ตอนนั้นเก็บบาทละสี่ตัวห้าตัวบาทละตัว
เออ เออครับ
เป็นเลยพวกนี้
นี่ ผมถ่ายตอนที่แรกก็ได้จะได้สี่ห้าตัว
อืม
<laughs> ผมหนีไปกินข้าวกลับมาถึก อืมอืม ปลามันก็หลายหลายเลยครับแม่งหมด
แม่น
ปลาหมอนยุ่มยุ่มยุ่มอยู่ หลายอย่างปลาเลย
แล้วซ่อนปลาเป็นเนี่ย
ปลาขาวปลาเนาะ
ส่วนร่มเนาะ
โอ้
คือที่ดีเนาะ ดูไม่ได้
เออ พูดว่าแตกพักๆเลย
บอก
เออ โอ้ได้ได้ได้ครับได้อยู่ได้อยู่มันมันมัน เนี่ยได้ยินเสียงน้ำครับใกล้ๆมอง ไอ้คู่ขาดนะครับ ใกล้มองคู่ขาดพอดี นี่ครับบอนมาเป็นหมู่นี่ อืม นี่ครับ หมานหมานอยู่ครับถือสุบาทครับ นี่เหลือมาแล้วโอ้มันมาเป็นหมู่มาติดต่อกันเลยครับสามเทียสี่เทียแล้วยกได้อยู่นี่
พูดอะพูดอะพูดอะ
โอ้ครับแตกพักๆแตกพัก
ออก
ๆอืม
ออก
ออกเครื่องนึงได้เครื่องนึงครับ
แม่น บ่ได้อัน
อืม
ปลาผักบุ้งนี่ออก
เอาเลยครับมันมาน้ำน้ำไหล มาเป็นหมู่มาน้ำน้ำไหลเอา ยุบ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 อยู่ นะครับมาแล้วโอ้ยนี่นะครับ
ขอเครื่องเดียวนึง
มามาประทัดหอดปานไหนนี่เนาะ
อือ
โอ้มัน
มาทันฮอดปานใด
ครับ
ได้เบิ่งหัวมันบ่
อืม โอ้มันครับมันมันมัน นี่แต่ป่าครับอยู่ในงานหน้านี่แตกไอ้บ่อนยุ่มยุ่มยุ่มอยู่มีแต่ป่า ป่าแนวเดียวเลยอยู่นี่ ครับแตกพากๆอยู่เนาะเห็นบ่ ซูมมือไก่มั้งนะพุ่นน่ะ
ตำปลายังยัง
เขาเทียละหลายเลยครับเนี่ย ผมลุยน้ำลงมาเป็นน้ำลึก มาแข่งเอ้า นี่ ได้สุบาทเลยครับได้สุบาทเลย โอ้ปลาไง
ไงที่นี่
ปลาไงมั้งปลาไงตัวนึง
ขาวสวยกับขาวหัวสูง
เอ้ แม่มันตัวนะครับแม่มัน
แม่มัน
<laughs> ขาวสวยแม่ปลาขาวสวยครับ เนี่ยแม่บ่อนอยู่หน้าผมนี่ครับ แต่ว่าพักแต่ว่าพักคือเขาครับ สุบาทครับไปสุบาทเลย อืมบ่ใครผ่านครับได้เก็บสุบาทครับ หน้านี่ยาวไปบุญ มีหลายงานครับ ป่ามีอยู่สู่งานครับแตกว่าภาคอยู่ บ่อนยุบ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 อยู่ อืม ได้ได้สุบาทครับได้สุบาท รอบข้างเป็นป่าไอ้ ป่าหนามเอียงป่าหนาม ข้างบนจะเป็นหมองคู่ขาดครับผม น้ำไหล ลงบนลงมัน เป็นหนองเอียดน้ำไหลลงไปหนองเอียดหนองวาย ไหนคือเก่าครับ ยกไปได้ก็ได้บาทนั้นครับ
มา แบบมันหัวเจ้าค่ะ เสียงรถเขาเจ้าค่ะ
เสียงรถอยู่ไสบุเนี่ย
เออ ได้อยู่
<laughs> โอ้นี่มันรถอยู่นี่มันมาซื้อปลา มัน
เออ
มันมาซื้อปลาครับ อืม มันมาซื้อปลานี่
เขาเจ้าเขาเจ้าชื่อไปปิ้งบ่ โอ้ยหลายกว่านั้น
ขังไว้อยู่นั่น
แต่ว่ากันออกซิเจนกันเขาเมียแล้ว เขา
ไปเอื้อนเอาออกซิเจนออกมา <laughs> เดี๋ยว
เขาไปตัดหญ้า อืม อันเขาไปตัดหญ้าให้งัวอยู่ช่วงแล้งเขาจังสิมา อ่าเขาเมียวังหัน
มันจะมาซื้อปลาไปปล่อยเขาไปน้อง <laughs> มันหนองแซว อืมครับผมครับที่ขาวๆแตกพักๆครับมีปลานี่ปลานี่เด้อ
บ้านก็บ่อันเอาออกซิเจนมาเด้มันก็บ่มามันบ่ได้เนาะ เท้า เจ้าแปลถุงอยู่หันไม่ควายเนี่ยมันเป็นหลายแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มถุงแล้ว
เต็งกันถุงอยู่หันนั่น ถุงอยู่หันนั่นละหอยอยู่พุ่นละ อ่านสะดุ้งไปพุ่นแหม่
แม่ครับแตกพักๆอีกแล้วครับแตกพักอีกแล้ว โอ้นี่พี่น้อง ปลาก็มองปลาว่าท่านมีผู้ใดฮู้ <laughs> ทางผ่านป่านะครับเนี่ย
มันจะสิออกมาอยู่บ่
อันเดี๋ยวข่อยอันมือแรกข่อยสิโทรบอกมันออกมาดอก เพราะเพื่อนป่ามันหลายอยู่แต่ว่าเขาไปเกี่ยวหญ้าก็ข่อยสิบ่โทรมัน เพราะเพื่อนป่าก็มีอยู่
อันจะข้ามไรเดอร์เพราะว่าคนสิเอาไปคุณได้บ้านนั้นอีกจี
โอ้เออเออ
เอาไว้นี่นี่อะไรนี่
จ้าจ้าจักถุงเกาะ
สาม
จ้า
ถุงละร้อยบ่
จ้า
เออสามถุง
มาซื้อปลาวะเนี่ย
มันหัวก็เมียมันหันเพิ่นไปเกี่ยวหญ้านะกันสิโทรออกมาเขาก็เจียน
อันเนี้ยอัน
เขาก็พากับเมียเดี๋ยวพ่อใหญ่แดงจนได้เอาเอาเมียเนี่ย เมาเนี่ย
<laughs> อันนี้มันนั่งกินกันเลยนะ
อย่างนั้นไป เอาสามถุง จะถุงละร้อยแม่นบ่
บ่มีหลักบ่ตัว กินไม้ลักมาให้เนี่ยโอ้โห เหยียบคู่ดิ
ได้สุบบาทครับได้สุบบาท
เราหน้ากับตัวนั่งนั่ง แล้วมันน้ำบกลงของปากหัวเลย
โอ้แตกพักๆแตกพักอีกแล้วครับแตกพักอีกแล้ว เจ้าหนีหมดแล้ว
ฮะ เขาเจ้ามาซื้อปลาแต่ว่าออกซิเจนบ่มา ออกซิเจนเขาเมียเกี่ยวหญ้า มาตาเช้าหลายบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัว โอ้ยเนาะ
มันบ่กินดอก
คันบ่เอาลงมาส่งคือสิบ่ได้กินดอก
ขัดจังหวะกำลังได้ปลา
เออ
<laughs>
ปลาตกใจบ่ เจ้าก็เว้าโพดพุ่นเด้ทายเอาทำไม
ปลาตุ ฮะ
สำหรับ อี พี นี้ไว้สำเนียงนะครับ ติดต่อ อี พี สองนะครับ
ฮะ
โอ้เนี่ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังก็ เออ อันบ่ท่อบอกอีว่ามาปลาไปอันกินเนี่ยมันตัวใหญ่อยู่ก็มี
ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้จำเนียงนะครับพอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ติดตามครับ
เออบอกมันออกมาเด้อ
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วปลาเนี่ยนี่ถุงแรกครับนี่ ถุงสองก็ได้หลายกัน
แต่ละถุง ใส่ถุง
อืม ตัวปลาแล้วก็ไปเนาะ
พุ่นน่ะ
ตัวปลาใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ด่างเก่าหั่นล่ะ
แต่ออนซอน
ครับ
ด่างเก่าแจ้ออกมาแล้วนะเอ้ยถามมัน
ยังว่าเราบ่อั่น
มัน
กินข้าวเลยยังว่า
ปลาแย่งก็มีปลาสูตรก็มีตัว